สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสเข้าสวนนะครับ มาแต่งต้นอินทผลัมต่อครับต้นนี้เพิ่งแต่งเสร็จนะครับ เรียบร้อยก็ดู สวยงามดีนะครับนี่นะครับ ตัดเสร็จไปหมาดๆนะครับ นี่นะครับ รอยยังขาวยังมี ยางอยู่นะครับ ยังเปียกๆอยู่นิดหน่อย นะครับ ทีนี้เราตัดกาบแล้ว เราควรจะทำอย่างไรต่อ เดี๋ยวน้าแดนจะทำให้ดูนะครับ มามาดูกันเลยนะครับ นี่ เป็นน้ำปูนที่น้าแดนเอามานะครับ นี่เป็นปูนปูนกินหมากนะครับ นี่เป็นน้ำปูนแต่ว่ามันยังใส่ไปหน่อยก็จะเพิ่มอีกหน่อยนะครับ เพิ่มไปอีกนิดหนึ่งนี่นะครับ ละลายครับ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลยนะครับ ให้ละลาย เป็นน้ำเลยนะครับ ให้ได้เข้มข้น พอประมาณนะครับ แล้วนี่พู่กัน พู่กันทาสีนะครับอันละสิบบาท มาเลยครับ เดี๋ยวน้าแดนจะทำให้ดูว่าแต่งกาบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทาให้ดูเป็นตัวอย่างใกล้ๆชัดๆหนึ่งอันนะครับทำไมเราต้องทาครับ นี่เลยครับ ทาเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ กาบมันก็จะรัดตัว นะครับ นี่รู้สึกว่าใสไปนะครับ ต้องเข้มข้นอีกนิดนึงนะครับ ต้องเข้มข้นอีกหน่อย น้ำยังไม่ได้ที่นะครับ เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เพิ่มลงไปอีก เยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับ บี้บี้ ละลายนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะทำกัน แทบทุกสวนนะครับ แบบนี้แต่ก็ ไม่ค่อยมีใครเขาจะบอกกันนะครับ เพราะว่าน้าแดนเคยไปดูสวนใหญ่ๆมาบางสวน เขา ก็จะทาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ พอปูนแห้งแล้วนะครับ มันจะสีขาวคล้ายๆแป้งนะครับพอน้าแดนถามเขาว่า ทำไมต้องทากาบเขาบอกว่า ไม่ได้ทาเอาแป้งทาให้มันสวยงามนะครับ แต่น้าแดนดูก็รู้นะครับ ปูนกับแป้งมันต่างกันนะครับ ใครๆก็ดูรู้ นะครับ เดี๋ยวน้าแดนจะทานะครับ ขอตั้งกล้องก่อน ทาทั้งต้นนะครับ นี่นะครับ ตั้งกล้องตรงนี้เลยนะครับ ที่เราทากาบนะครับ นี่นะครับ ให้สีได้เข้มประมาณนี้นะครับ ทำไมเราต้องทานะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรา กาบนี่ก็จะไม่แตกก็จะดู สวยงามแล้วก็จะ แมงก็จะไม่มาเจาะตรงกาบนะครับ ทากาบทาทุกกาบนะครับ ใช้น้ำปูนกินหมาก ผสมน้ำพอประมาณ นะครับทา นี่นะครับน้าแดนจะทา เดี๋ยวน้าแดนจะพาไปดูนะครับว่าทาเสร็จแล้วจะให้มาดูใกล้ๆว่าเป็นสภาพแบบไหน ถ้าเราจะทาแบบนี้นะครับเราต้องทาตอนสดๆนะครับ ต้องทาตอนสดๆเท่านั้น ถ้าเรารอให้แห้ง กาบนี่มันก็จะแตกก่อนนะครับ นี่นะครับเราต้องทากาบ เพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ น้าแดนจะให้ดูใกล้ๆนะครับทาแล้วเนี่ยนะครับ พอเราทา ปูนแล้วอย่างนี้นะครับ กาบมันก็จะไม่แตกมันก็จะอยู่สภาพแบบนี้นะครับก็จะหดตัวลงเล็กน้อย ว่ามองดูก็จะทำให้สวยงามแล้วก็ป้องกันตัวแมลง ที่จะมาเจาะไปในกาบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ไม่ได้ทานะครับ นี่นะครับ ต้นที่เราไม่ทากาบจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะหดตัวนี่นะครับ เป็นโพรง นี่นะครับ น่าเกลียดนะครับ <laughs> มองดูแล้วไม่สวยงามนะครับ นี่ยังไม่ได้ดึงเยื่อดึงใยออกนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ จะแตกแยะ บางต้นแตกกว่านี้นะครับ มาดูต้นนี้นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ แต่งแล้วแต่ไม่ได้ทากาบดูนะครับ ดูเขาแยะ นี่นะครับ นิ้วมือแหย่ลงได้เลยนะครับ แยะ แตก อันนี้เพิ่งมาทาเมื่อวานมันแห้งแล้วทาอย่างนี้ มันแตกไปแล้วทาก็ทายากนะครับ เพราะว่าเนื้อมันเป็นร่องเป็นรูมันจะทาไม่ได้ นี่นะครับ แยะ กาบจะแยะอย่างนี้น่าเกลียดมากครับ แล้วก็จะดูไม่สวยงาม แล้วก็ตัวแมลงก็จะสามารถลงตามรูตามช่อง เจาะเข้าไปกินเนื้อได้ครับ นี่นะครับ แตกเยอะมาก นี่เป็นกาบนะครับ น่าเกลียด เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราทา ที่น้าแดนทาไว้แต่นานแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันเมื่อกี้นี้แต่งแล้วไม่ได้ทาจะมาทาที่หลังทาไม่ได้ครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับ แต่งเสร็จแล้วก็ทาเลยอาทิตย์กว่าๆนี้นะครับ จะไม่ค่อยไม่แตกนะครับ แตกน้อยมากนะครับ แตกน้อยมาก ต้นนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับ มันก็จะดูสวยงามนะครับ แล้วก็จะมาทาต่อนะครับ ต้นนี้ นี่มะพร้าวก็ดกพอสมควรนะครับ พอใช้ได้ นี่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราอยากให้ต้นอินทผลัม มองดูสวยงาม กาบไม่แตกเราก็จะต้องทา ปูนขาวอย่างนี้นะครับ ทา ปูนกินหมากนะครับ ไม่ใช่ปูนขาว ปูนกินหมากละลายน้ำทา เนี่ยมันก็จะดูสวยงามถึงจะแตกก็แตกน้อยนะครับ แตกไม่แยะน่าเกลียดเหมือนต้นที่ไม่ได้ทา นะครับ แต่ก็มีอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้า เราไม่อยากให้มันแตก เราก็ต้องรอให้กาบมันแห้ง ถ้ากาบแห้งจะใช้เวลานานต้นก็จะสูง เราก็จะนานกว่าจะได้แต่งต้นก็จะไม่สวย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา รีบแต่งตามมันไปเลยอย่างนี้ ก็ต้องใช้ปูนกินหมากนี่นะครับ ละลายน้ำแล้วก็ทา เพื่อป้องกันแมลงและป้องกันไม่ให้ กาบมันแตกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ